นี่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 การ์ตูนในความทรงจำผมโตมากับวัฒนธรรมการเล่นยูกิในโรงเรียน แล้วคนในโรงเรียนเยอะมากแล้วเหมือนนัดกันในโรงเรียนนั่นแหละในร้านนั้นอ่ะแล้วมี
อ่า อ่า
Starchip
อ่าไม่
อ่า
ศึกไปกษัตริย์
ไปซื้อ ไปซื้อเหรียญลูกเสือแน่เลยเนี่ย
ศึก ศึก
ใช่
ศึกไปกษัตริย์ต้องมี
ใช่
Starship สิบอัน
ใช่ พวกผมชิง Starchip กันจนสหกรณ์โรงเรียนงง
เออ
ว่าทำไมมันขายดีจนหมด แล้วเขาก็เหมือนกับบอกว่าไม่ให้ทำแบบนี้
เดี๋ยวหยุดตรงนี้แป๊บนึง
เออ
มันคือเหรียญเหล็กแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีเขียวกับสีแดงบางโรงเรียนสีเหลือง
อ่ะ อืม
แล้วมันจะมีดาวนูนๆมาเป็นเหล็กสีเงินเงินผมก็แงะเล่นกันนี่เลย
Execution Nail
มหาสงครามออนไลน์ถล่มจักรวาล
เออ
โอ้โหชื่อ
อันนี้คือการ์ตูนคนไทยวาดนะครับ
อ่านครั้งแรกในซีคิดแล้วก็บ้าเลย มันเป็นโลกเกมออนไลน์แล้วมีอาชีพ พระเอกเป็นอาชีพ randomizer ใช้หีบของขวัญสุ่มของสุ่มได้อะไรว่าบางที
อะไรอะไร
มีดปอกมะม่วง
เรื่องของกวนตีนกวนตีนอ่ะ
มันมีอยู่ตอนหนึ่งมันสู้กับบอส บอสชื่อว่ามะม่วง แล้วมันดันเปิดได้มีดปอกมะม่วง
อ่า
แล้วมันก็สู้กับบอส แล้วมันก็ชนะบอสได้ง่ายๆการ์ตูนคนไทยอันเนี้ยผมบอกเลยว่าสร้างสรรค์มาก
ใช่
ผมรักมาก คุณเขียนเนื้อเรื่องได้ดีมาก